นี่ฮาวสวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเราซื้อนะคะ เราจะเรียนวิชาภาษาจีนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราซื้อจะให้เด็กๆเรียนเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อ่า ดูนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องห้องเรียนของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าห้องเรียนของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อ่า ห้องเรียนของเราภาษาจีนเรียกว่าเจียวชื่อ พูดตามนะคะ เจียวชื่อคือห้องเรียนนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่าอย่างแรกนะคะ ต้องมีอะไรเอ่ยอ่ามีคุณครูนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าเหล่าซื่อพูดตามนะคะ เหล่าซื่อคือคุณครูนั่นเองค่ะ อ่ามีคุณครูแล้วต่อไปก็จะมีใครคะอ่ามีเพื่อนๆเยอะเลยนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าถงเฉวยพูดตามนะคะถงเฉวยคือเพื่อนนักเรียนนั่นเองค่ะ อ่ามีเพื่อนและในห้องเรียนก็ต้องมีกระดานดำนั่นเองนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าเฮยป้าน พูดตามนะคะ เฮยป้านคือกระดานดำนั่นเองค่ะ อ่าถัดไปนะคะก็ต้องมีโต๊ะเรียนนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าจัวจื่อพูดตามนะคะ จัวจื่อคือโต๊ะนั่นเองค่ะ แล้วก็มี อะไรเอ่ยอ่ามีเก้าอี้ด้วยนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าอีจื่อพูดตามนะคะ อีจื่อคือเก้าอี้นั่นเองค่ะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์ที่เราซื้อนำมาให้เด็กๆเรียนในวันนี้นะคะ เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงตามด้วยนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกให้เราซื้อด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อขอตัวลาไปก่อนค่ะ